ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาในช่อง Jinu_Folk channel 2 กันอีกเช่นเคย วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox Map Savannah Life กันอีกเช่นเคยนะ คลิปที่ 2สำหรับการเล่น Savannah Life แล้ววันนี้ เราจะมา รีวิวเจ้า อิมพาล่า หมาใน ม้าลาย แล้วก็ buffalo นะครับ หรือควายนั่นแหละ โอเคครับ เริ่มตั้งแต่อิมพาล่ากันเลย อาจจะมีเสียงหนังหน่อยนะทุกคนซีรีส์หน่อยนะ นี่คือท่าเดินปกตินะครับ ต่อไปท่าเดินเร็ว ท่าวิ่ง วิ่งเร็ว
โอ้ยเหนื่อยแย่เลยนะผมกลัวว่าเขาจะเอาแต่คนเจ็บหนักเข้ามาที่นี่ โอ้ยแบบนั้นมันต้องใช้เงินมากเท่าไหร่อะสิ
กินน้ำ
ที่เลือกหัวหน้าครับ ที่พูดนะ ไม่สิเกิดคนอื่นมาได้ยิน เขาจะเข้าใจว่าเราไม่อยากรับผู้ป่วยหนักเลยใช้รหัสอุบัติเหตุเพื่อที่
น่าโอเค
ฟังอุบัติเหตุใหญ่ขนาดนี้
ต่อไปก็
ความสนใจกันมาก
ท่ากินนะฮะ
ระวังกันสิครับ แล้วไอ้เบือกแพ้คังยอกนั่นจะต้องวิ่งวุ่นขนาดไหนเพื่อช่วยคนเจ็บพวกนั้น ถ้าทำดีมันก็ได้หน้าไปเต็มๆจบของโรงพยาบาลเรา
โอเค นี่คือท่ากินนะครับ
นั้นกันดีกว่านะฮะ ว่าไงหัวหน้าอิม
เดี๋ยวเอาใหม่นะครับเมื่อกี้นี่เผลอไปกดยกเลิกกิน
นั่นน่ะสิ ไม่อยู่เหรอ
นี่เป็นงี้เลย
เขาไปไหน
นะ เดี๋ยวเราก็จะมีหมาใน แล้วก็ม้าลาย แล้วก็ควาย นะครับ ก็อันนี้คือท่ากระโดดนะ ท่าโจมตีหลัก ท่าโจมตีรอง ในวิชั่น
หมอครับเรามาถึงแล้วครับ จะให้จอดบนสะพานเลยไหม
ดมกลิ่น
หรือจะให้จอดใต้สะพานดีครับ
วิ่งเร็ว
กัปตันครับ
เดินเร็ว
ลงไปใต้สะพานเลยครับครับคุณหมอ
นอนหรือนั่งพัก ลุกขึ้น หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะ เป็นการลุกขึ้นเหมือนกัน กดตรงนี้ แล้วก็ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ก็ได้
สถานการณ์เป็นยังไง โชคดีที่เราเคลียร์ทางได้ ตอนนี้รถกู้ชีพเพิ่งมาถึงครับ ถ้าช่วยคนเจ็บได้แล้วจะพาเขาไปทันที ไม่ได้ครับเราต้องแยกคนเจ็บก่อนครับพาคนเจ็บที่ช่วยไว้ไป
รีเซ็ตตัวนะฮะ ไปตัวต่อไปกันเลย
เริ่มจากคนที่ต้องช่วยด่วนดีไหมครับ เราไม่ได้จะรักษาตรงนี้ต้องแยกอาการ คนที่
โอเค
แยกคนเจ็บที่ยังช่วยได้ออกจากคนที่ช่วยไม่ทันแล้วก่อนอื่นนายแยกคนเจ็บที่ยังมีสติอยู่ แล้วอาจารย์ล่ะ
โอเค ต่อไปเป็นหมาใน
มีสติเข้าไว้
นี่คือท่าวิ่งเร็ว กระโดด เดินเร็ว
เอาละ จากนี้ไปทุกคนที่เข้าไปช่วยเหลือต้องผ่านพวกเราก่อนนะครับ อย่าเพิ่งส่งไปขึ้นรถฉุกเฉินโดยตรงนะครับพาคนเจ็บที่ยังมีสติมาทางขวาของ
วิ่ง วิ่งปกติ
ส่วนคนที่หมดสติให้มาทางซ้ายรวมคนตายด้วยนะครับ รีบเคลื่อนย้ายเลยครับ
เดิน โอ้เมื่อกี้นี่ลืมท่าร้องหรือเปล่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ท่าร้องหมาในก่อนนะ ก็เป็น
มาจำกัด
ท่าโจมตีหลักนะฮะ ท่าโจมตีรอง อันนี้มันจะเป็นการเกาะนะ อันนี้รอง อันนี้หลัก โอเค เดี๋ยวไปหาเนื้อก่อน อย่าพึ่งนะทุกคน
ใช่ครับ หมอแค่ขับเรือ กำลังแยกคนเจ็บอยู่ในที่เกิดเหตุ
อันนี้นะครับจะเป็นท่าคาบเนื้อ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
โห อันนี้คือท่ากินน้ำนะครับ
ฉันพี่ชายผมอยู่ที่นั่นเลย อีกนิดนึงนะ
โอเคนะ เดี๋ยวหาเนื้อ ใหม่
ทำดีมากครับ เอาไหมมาที่เย็บแผลด้วย ใช้ไหมเบอร์2เท่านั้นครับ นะ อาจารย์ครับเย็บแผลลึกเกินไปหรือเปล่า ต้องดูการเขาเลือดหรอกมองแล้วไม่รู้เลย ดูแลคนไข้แผลทะลุได้ไหม หลีกออกไปตรงกลางเลย
โอเค
ต้องคุมเลือดที่ออกก่อน ต่อไปก็ดึงอันนี้ออก ครับอาจารย์ครับ
ถ้ากิน
ให้ผมทำเหรอ พาคนเจ็บคนนี้ขึ้นฮอไปผ่าตัดซะฉันแยกคนเจ็บเสร็จแล้วจะตามไป
มีช้างด้วย
ผมแยกคนเจ็บให้ดีกว่าไหมครับอาจารย์ นายมองปราณเดียว จะประเมินได้แล้วว่าคนไหนตายคนไหนยังไม่ตาย
อันนี้คือดมกลิ่น
ก็ไม่ใช่อย่างนั้นอะผมแค่ไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่า
ในวิชั่น
ฉันมั่นใจในตัวนายเชื่อฉันไหม
ย่อง ไม่มี เพิ่มความเร็ววิ่ง
คนไข้คนนี้ต้องไม่ตาย
เพิ่มความเร็วเดิน
ต้องช่วยเขาให้ได้
นอนหรือพักผ่อน
เข้าใจไหม
นอนหรือนั่งพักผ่อน วิธีลุกเหมือนเดิม ไปตัวต่อไปกันเลย เดี๋ยวจะเป็นตัวสุดท้ายของ part นี้ก่อนนะ part ต่อไปเดี๋ยวจะกลับมารีวิว part ละ3ตัว แป๊บนะ โอเค ต่อไปม้าลาย
แต่ว่าฉันมั่น
ท่าโจมตีหลัก
ใจในตัวนาย
ท่าโจมตีรอง ท่าเดิน ท่าวิ่ง วิ่งเร็ว เดิน เดิน เดินเร็ว
ตั้งสติหน่อยค่ะ คุณคือศัลยแพทย์แจวอน ถ้าหมอไม่วิ่งทุกคนคงวอกแวกค่ะ
กระโดด ในวิชั่น ดมกลิ่น เพิ่มความเร็วการวิ่ง เพิ่มความเร็วการเดิน นั่งหรือนอนพักผ่อน กิน
กระดูกหักแบบแผลเปิดล้างแผลระวังหน่อยนะครับเข้าใจแล้ว เราให้ยาแก้ปวดแล้ว
ต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับ หมอครับนี่ครับเราเจอในข้าวของคนไข้ เธอน่าจะเป็นเบาหวานครับแต่ไม่เคยลดอินซูลินมาด้วย ทำไงดี
กินน้ำ
ต้องพาคนไข้คนนี้ไปทันทีไปโรงพยาบาลไหนดีครับ ต้องไปดูแลก่อน
ท่าว่ายน้ำ ท่าร้องที่สาม ท่าร้องที่สอง ท่าร้องที่หนึ่ง เตือนภัย
ทำยังไงครับคนอื่นที่ถูกส่งไปโรงพยาบาล
ตาย ห่วย โอเค ต่อไป
ยังไงอะ
ก็ท่าร้อง ของหมาใน
คุณหมอแพ็คคังฮยอกวีรบุรุษของเรานี่เอง คนช่วยนั่น
ของหมาในกับอิมพาล่านะฮะ
ช่วยได้บ้าง
ท่าร้องที่หนึ่ง
หมอกระดูกบ้างหรือเปล่า
ท่าร้องที่สอง
ไม่ได้หมอไม่
ท่าร้องที่ ท่าเตือนภัย
อ๋อไม่รู้ต้องรบกวนด้วย
ท่าร้องที่สี่
บอกว่ารู้ใครนะ ฉันน่ะเหรอช่วยเข้าห้อง
ท่าร้องที่หนึ่ง ท่าร้องที่สอง
เล่นๆนะ รีบไปเตรียมตัวเถอะครับ
ท่าจาม ท่าเตือนภัย
โอ้ย
เหนื่อย
ใส่ทุกที
พ่อคะ
หางแวก ไม่รู้นะฮะ มันแปลไทยอย่างนี้
โอ้ไม่ใช่หรอก
มีความสุข
คนเขาไม่พอก็เลยอยากให้พ่อไปช่วยผ่าตัด
อันนี้คือมีความสุข
แต่ไม่รู้จะช่วยไหว
เอาหางลง
หนูสนับสนุนเต็มที่
หางขึ้น
รู้ไหมทำไมหนูเรียนหมอเพราะพ่อเท่มากตอนจับมีดผ่าตัดน่ะ
จริงเหรอ เอ้าเสร็จแล้วเหรอบอกว่าไม่ทำไหมอ่ะโอ้อย่าทำแบบนี้สิเหรอยังไม่ได้กินข้าว
ท่าว่ายน้ำอิมพาล่ากับหมาในนะฮะ
เคสแล้วเนี่ยโอ้ไม่เอานะรู้อยู่แล้วอย่าทำแบบนี้สินะเราต้องช่วยคนป่วยไม่ใช่เหรอคนไข้กระดูกหักทิ่มออกมามีแต่คุณหมอจองที่ช่วยได้นะ นะช่วยกันสิช่วยกันนะนะโอเคนะ
โอเค
ไม่ได้
ท่าว่ายน้ำ
ครับขอบคุณยาครับ
แป๊บนะฮะ
โอ้ยทำไงดีวันนี้ตารางผ่าตัดของเรามีเยอะมากเลย เออครับคือคุณหมอครับยาวองถามว่าห้องผ่าตัดเบอร์อะไรครับ ครับโอเคครับ
แป๊บนะ ทุกคนแป๊บนะ
ตารางทุกอย่างต้องเลื่อนหมดถ้าเคสฉุกเฉินเข้ามาก็มันเป็นเคสฉุกเฉินที่ต้องเลื่อนอย่างอื่นไปไงล่ะว่าไงนะ ตามกฎหมายแล้ววิสัญญีแพทย์จะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการผ่าตัดฉุกเฉินนี่ครับ
โอเคต่อไปนะทุกคน
ยังไงตารางผ่าทุกเคสก็ยังเหมือนเดิมถ้าทำพลาดยังไงก็ผิดนะครับ อะไรวะไอ้เวรนี่เอ้ย ไปไหน เด็กมัธยม สวัสดีครับ
แป๊บนะทุกคน วิ่งไปอยู่
ที่บ้านที่ตอนนี้แปลว่าการพยาบาล ไป ศูนย์อุบัติเหตุหาหมอดมยาอยู่นะสิ ไม่มีใครสมัครมาสอบ
เนี่ยทุกคน
ความบอกพวกเขาอยู่ กลับไปเถอะ ส่งคนไปห้องผ่าตัด
หมอดมยาล่ะ
ยังไม่มีเลยค่ะ
ตายสิ
โอเค
1 2 3
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย รอไปดูช้างใหม่นะ รอก่อนอย่าพึ่งยังไม่บ๊ายบายตอนนี้
โอ้อาจารย์
นะทุกคน
ช่วยดูท้องส่วนบนด้วยจะฉันผ่าเดี๋ยวนี้เลยเหรอแผนกทวารหนักก็ผ่าตัดเยอะอยู่แล้วนี่โอ้โห
โอเค
แต่ความยากง่ายมันต่างกันช่างเถอะรีบตัดชุดผ่าตัดรู้แล้วรู้แล้ว เฮ้ยหมอดมยาไม่มาอีกเหรอจะเริ่มใช้โปรโพฟอลนะครับเอาเร็วนะเร็ว
ใกล้ได้แล้ว
ฉีดโปรโพฟอลแล้วครับ ก่อนนะ ฉันเริ่มจากหายใจเข้าในถุงขึ้นมาตรงล่างเลือดชี้ขึ้นมาแล้วก็ใช้ฝ่ามือปิดท้องส่วนล่างของ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
3 นาที